สวัสดีค่ะกวามรูกสวัสดีค่ะมือจกสม่ำอยู่มือจกสมตำเสวัสดีค่ะกวามรูกสวัสดีค่ะก่อนเอ๊บบสวัสดีค่ะเจ้สวัสดีค่ะเยอะเก้อเพชรอวดแดร์ร้อนร้อนนะค่ะขมิ้วมากๆจากเพื่อนๆที่รักจ okay. <c oughs> <c oughs> ๋าเข่าขัวเฮ็ดยูเฮ็ดกินเฮ็ดเที่ยงนะคะวันนี้เฮ็ดอาหารเที่ยงค่ะนารินมีเลียนครึ่งวันน้องนารินออเดอร์นี่ค่ะออเดอร์นี่ค่ะ ข้าวเหนียวค่ะแม่บานแชนนน่น้ำไปเมื่อคืนนี่เนาะเนี่ยหนึ่งข้าวเหนียวเด้อแม่ว่าสันสมตาถอดปะทูค่ะถอดปะทูสมตําถอดปะทูปะทูก็ะแพงแพงตอนนี้สองโตเจ็ดเหรียญมาสันสองโตเจ็ดเหรียญน,นะคะตัวนี้นะคะตัวประมาณนี่ยคะ่ะมาดูปะทูแช่แข็งนะ เตรียมเครื่องสมตําเรียบร้อยคะ่ะน้องนารินกําลังจะเลิกเรียนมาคะ่ะวันนี้มีเรียนครึ่งวันคือแม่บ้านว่านั่นแหละค่ะเนี่ยเครืค่องสมตําแล้วก็ปลาทูเนาะคะ่ะแม่บ้านว่าจะทอดแต่แม่บ้านเปลี่ยนใจคะ่ะแม่บ้านเอามาอบในเตาอบเนะะี่ยค่ะแม่บ้านเอามาอบในนี้นะคะเนี่ยค่ะวันนี้อยากกินปลาทูอบคะ่ะอบแบบแห้งๆเนาะเดี๋ยวน้องนารินก็จะเลิกเรียนมาเปิดประตูเข้ามากับสมตํเขาเหนียวปลาทูอบเรียบร้อยะคะ่ะ ปัทุูอบของเราได้นะคะปัทุูอบของแม่บ้านได้เนี่ยค่ะนี่เลยค่ะพี่น้อง้อมหอมหอมเนียค่ะอบแบบเนี่ยติดเขาแล้วเตรียมพร้อมเ <c oughs> ขาเนียวเรา ตั้มคนเหนียวพ้อมคะ่ะพ้อมเนี่ยป็นปานย่อๆอย่างเี้ยคะ่ะเอามะละกอเส้นมะละกอลงไปไปไดดดี mm hmm. ไปแล้วพอนารินออกไปรับน้องนารินนะคะยัมมี่ยัมมี่ พักเควเก็บออกมาเก็บมาจากหนาบ้านเด็กโยนมาเมียเอาเนื้อปลาทูดา้ลแกะเนื้อปลาทูให้ลูกก่อนไก็ ต้องกินแบบนี้จาลูกเอ้ยต้องกินแบบนี้คำเย้ยแบบนี้ปทดูอบเนี่ยปูอบแซ่บ ผักเคลเนี่กินสดสดได้นะคะกินสดสดได้ค่ะจะออกมันๆแสบค่ะบางครั้งเขาเห็ดสลัดเคลค่ะแม่บ้านชอบซื้อมากินเขาจะหั่นเรียบร้อยค่ะพักเคลสดๆมีแสบกว่าเอาไปทําเป็นสุก มาเด้อค่ะเด้อย,ยังมีฮะนี่อาหารรักของสองแม่ลูกค่ะอ,อาหารหรักค่ะมันไหนที่นายลินเลิกเรียนมาเร็วค่ะก็จะประมาณเนี้ยนั่นกินข้าเวเยวาสมตังนานๆทีจะได้น้ำขมียว

Mm. Give me my water bottle. Yeah, here. Welcome home. I hope you're having a great day today. Come on over to my day-day. โอ้ยแสบค่ะแสบอีกมันไหนน้องในลิน <c oughs> เลิกเรียนมาเร็วได้มีเพื่อนจกสมตังของเนี้ย everything is for you. Can we just, can we just yeah, come up Alexa, k h r i s t m a r t light on. Alexa เทินให้ละ Alexa เปิดไฟให้หน้าที่แม่บ้านก็มาเปิดตรงนี้อย่างเดียวค่ะวันนี้เอาสีนี้ดีกว่าหรือว่าเอาสีกระพริบดี hasil ni.